สวัสดีครับ พบกับรายการเฮียป๋องสอนทำอาหารอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูอะไร ทำง่ายๆสไตล์เฮียป๋องเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม ชนิดเดียวกันนะครับมา ทอด ระวังมัน นี่ครับเครื่องปรุงมันก็น้ำปลาสามรสก็จะมีพริกขี้หนู เอาพอหยาบแล้วหอมกระเทียม เนี่ยครับผัดให้หอมครับพอหอมแล้วครับผมน้ำตาลปี๊บใส่เข้าไป แล้วก็มะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็น้ำที่เราบดรวมกันไว้ครับ หรือถ้าเกิดขี้เกียจก็ใช้น้ำจิ้มไก่แล้วก็บด สามอย่างนี้ใส่เข้าไปนะครับค่อยเคี่ยวไปเรื่อยๆ นี่ผมมีสับปะรดใส่ไปหน่อยนึง ซื้อมา10 บาท สับปะรด มาใส่หน่อยหนึ่งตัวนี้ใช้ได้แล้วครับเนี่ย ยืดอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตีแป้งตีอะไรนะครับแค่นี้ครับ นี่เหมือนน้ำจิ้มไก่เลยเนี่ย ใส่แค่นี้น้ำเปรี้ยวจากน้ำส้มมะขาม แล้วเครื่องปรุงก็ใส่แค่นี้เผ็ดๆเค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆออกเปรี้ยวหวานใกล้เคียงกันเค็มตามมาห่าง แค่นี้ครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีราดปลานะโหระพาก่อนนะครับ โหระพาแบบบ้านๆใบไม่งามครับแต่ เราใช้ของบ้านๆหมดเลย เปรี้ยวหวาน นี่แหละครับ ถ้าเกิดจะแต่งสีให้มันสวยก็ เอา ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกใส่เข้าไป กรอบนอกนุ่มในครับทอดปลา แล้วพอจะขึ้นเราก็เร่งไฟแรงทีหนึ่ง เพื่อให้ปลามันสลัดน้ำมันนะครับ อร่อยครับอร่อยเมนูนี้ลองมาลองทำกันดูนะครับ ผมทำออกโต๊ะทำที่ร้านก็ทำอย่างนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับปลาสามรสนะครับผม ดูแล้วจำ ทำบ่อยๆอร่อยทุกเมื่อเชื่อเฮียป๋องนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ป๋องด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย